นับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
ใจ คนอะไรไม่รู้สวยจังอ่ะ เฮ้ยจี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 โอ้ยแดดก็ร้อนตายพามาเดินตา
บ่นอะไรเจ๊ฝน
อะไร
บ่นอะไรหนาเนี่ย
แดดมันร้อนดูเนี่ยผิวดำหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่นี่จำธรรมชาติ
โอ้ย
ว่าทำไมกับความร้อน
ทำไมอ่ะคนคนสวยมากลัวความร้อนเดี๋ยวหน้าดำ
วันนี้มันเดินมาลูกโอ้ยนี่ก็เย็นสบายคิดว่ามันเย็นมันก็เย็นล่ะ
เหรอ
เออ
โอ้จะมันร้อนนะสิเออนี่
เพราะว่า
พวก เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วฉันยังไม่รู้เลยว่าแกเป็นคนที่ไหน
คนตาย
ตายนานหรือยัง
สามวันแล้วเฮ้ย
ตาย
ยังไม่ตาย
เหรอ
คนปักตายคนปักตาย
ปากตาย
คนปักตาย
เออใกล้กับปากแตกไหม
ไกลกันเฮ้ยไม่ตาย
<laughs> ไม่คนจังหวัดอะไร
คนสุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์
สุราษฎร์
โอ้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กลางดิน
โอ้ไม่เห็นเจอที นี่ไปอยู่สุราษฎร์มาสี่ปี
โอ้ยายแล้ว
เอาย้ายไปไหนอ่ะ
ยายไปอยู่สตูล
ไปอยู่ตัวกี่ปี
ห้าปี
ห้าปีไม่เจอที
เออ
นี่ไปอยู่สามปี
ยายแล้ว
ย้ายแล้วเหรอ
ยายแล้ว
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไปใต้
ไปใต้
ไปใต้เลยอ่ะ
ไปไปใต้เลย
เออไปใต้เลย
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ยากกู้แล้วเข้าเมนตามไม่ไหม
ตาย
ตาย
ทุยนึกว่าไปใต้แหมนี่จะพาฉันไปไหนเนี่ยนัดมาเจอกลางแดดกลางถนนเงี้ย
วันนี้บอสจะพาไปกินข้าวแกง
เหรอ
เออ
โอ้ยไม่เคยได้กินข้าวแกงมาตั้งนานแล้วเจ๊น่ะกินแต่ช้อนส้อมกินแต่ภัตตาคาร
ข้าวแกงหนึ่งโหล
ข้าวแกงหนึ่งโหล
เออ
มันเป็นยังไง
ไม่รู้ต้องไปสอบถามเจ้าของร้านอะไรข้าวแกงหนึ่งโหล
อ๋อแกงใต้หนึ่งโหล
แกงใต้หนึ่งโหล
อุ้ยงั้นพาเชฟไปหาบอสเถอะ
ไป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 
อุ้ย โอ้ดีอาย
ข้าวแล้วหิวข้าวบอสหิวข้าวแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารใต้นะครับ ร้านข้าวแกงร้านเขาเรียกว่า ร้านแกงหนึ่งโหลผมยังงงว่าทำไมแกงหนึ่งโหลเพราะอะไร
เอวเก้าเอวเก้าเอว
สวัสดี
ครับ
เก้า
ค่ะสวัสดีค่
เออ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 
เก้าเก้า
ะ
ว่าไง
เก้า
โอ้ยตายตาย เดินหาบอสแทบตายผมมาเจออยู่ตรงนี้เอง
นี่ไงก็มาเจอเนี่ยไปกินข้าวแกงกัน
ใช่
คุณจะพาไปกินข้าวแกงที่ไหนคะ
ข้าวแกงอยากกินแบบเจ๊งน่ะ
ข้าวแกงหนึ่งโหลหนึ่งโหลเขาบอกหนึ่งโหล
ข้าวแกงหนึ่งโหล
เออแกงใต้หนึ่งโหลเราไม่รู้หนึ่งโหลคืออะไร
โอ้แกงตาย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 
โอ้ ไม่ต้องแกงตายแล้วเดี๋ยวฉันทำให้แกตายเองเอาไหม
คนละตายแกงตายแกงตายแกงตาย
อ๋อ
เออ
โอ้ไปกินข้าวแกงหนึ่งโหล
เราไม่รู้เออไม่รู้หนึ่งโหลนี่คือความหมายมันเป็นยังไง
ตกลงข้าวแกงหรือช้อนครับมันเป็นโหล
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของร้านดู
ได้ได้ค่ะบอสพาไปเลย
เออ
ไปเลยไปไปพาไปอ่ะ
ชอบมากแกงปากใต้อร่อย
ไป
ไป
ค่ะ
บรรยากาศดีด้วยไป
ไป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 
ตายตาย
ข้าวกินข้าว
ครับตอนนี้เราก็มานั่งกินแกงใต้อยู่ที่ร้านอุดมพร ร้านหนึ่งโหลไม่รู้หนึ่งโหลเพราะอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามเจ๊กันเลยนะครับครับสวัสดีครับเจ๊ครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเนี่ยคนสวยต้องนั่งด้วยกันอย่างนี้แหละถูกต้องเลยล่ะค่ะ
ฮะ
โอ้ยเจ๊เฟิร์นหมองขึ้นเยอะเลยนะนั่งกับเจ๊เนี่ย
โอ้
โอ้โห คนเขาผ่องซะขนาดนี้
ฮะอย่างอย่างนี้สวยอะไรเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยว อะหนูเหรอคะ
สวยเลือกสวยเลือกได้เปล่า
โอ้หนูนี่สวยเลือกได้ค่ะ
อ๋อว่าแล้วไอ้ไอ้เจ้าหมอนี่ถึงเลือกมา
เดี๋ยวเจ๊เฟิร์นนั้นขนตาหรือหางกระรอก
ขนตา
ขนตา
อย่าบ้า
เอออยากรู้อยากรู้วันหนึ่งโหลนี่อะไรหนึ่งโหล
เออ
เออเขามาถามจะรอช้าอะไรล่ะเออเจ๊เขาจะรีบตอบเออ
เออ อ่า
เออคือหมายถึงอะไรหนึ่งโหลนี่ก็หมายถึงว่าร้านร้านเรามี
มีโหลสิบสองโหล
สิบสองสาขาหรือว่ายังไง
สองสาขา
โอ
สิบสองสาขา
้สิบสองสาขาอยู่
โอ้โห
ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
อ่าตรงนี้เป็นที่แยกห้วยเนี่ยสาขาหนึ่ง
เออ
ค่ะสาขาสองบางแพ
บางแพ
สาขาสองบางแพ
อ๋ออ๋อ
บางแพสาขาสามก็บางแพ
อ๋ออยู่ใกล้กัน
ค่ะสี่สาขาสี่โคกหม้อ
โคกหม้อ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ อ่าห้าในปั๊มเอสโซ
ปั๊มเอสโซ
อ๋อ
แล้วหกในปั๊มปตท
หกปั๊มปตท
บลทโอ้โหแต่ขับรถมาก็เห็นเลย
เจ็ด ค่ะเจ็ดก็ในปั๊มปตท
อืม
แล้วก็ อืมแปดอัมพวา
โอ
แปดอยู่อัมพ้วา
แล้วก็เก้า วัดปลิง
โอ้ยเลยอ่ะอีก
เก้าวัดเพลง
อ่าแล้วก็สิบก็ใน อ่าที่ตึกตรงนู้นน่ะ
อ่า
ตึกนู้นตึกนู้น
ค่ะ ตึกตึกตึงฝั่งนู้นน่ะ
อ่าผมเห็นแล้วผ่านมาเมื่อกี้นะอ่าก่อนมาไป
อ่าแฮ
โอ้โหทั่วอาทิตย์เลย
ก่อนไปเพชรบุรีอยู่ซ้ายมือ
ทั่วมีทั่วหมดเลย
ทั่วมาเลยครับราชบุรี
ใช่
แล้วก็ในในอ่าสิบเอ็ดก็ในปั๊ม
ในปั๊มเห็นแล้วในปั๊มอ่า
อ๋อ
อ่าสิบสองสิบสองก็อยู่ที่พระรามสอง
เมื่อกี้ผ่านมา พระรามสองอ่าอยู่ที่ด่านสร้าง
โอ้โห
เลยเลยด่านช่าง
พระรามสอง
เอาทีนี้ผมอยากจะถามว่าเนี่ยไอ้แกงเนี่ยแล้วสิบสองสาขาเนี่ยแล้ว รสชาติจะเปลี่ยนไหม
อ่าตรงนี้
อ้าวทีนี้จะทำยังไงอย่างเงี้ยต้องถามเจแล้วเราอยากจะรู้เรื่องนี้สิบสองโล
สนใจมากเลยตรงนี้
ไม่เปลี่ยนเลยหม้อเดียวกันหมด
หม้อเดียวกันหมด
เดี๋ยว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 อะไรนะคะ สิบสองสาขานี่แกงหม้อเดียวกันหมด
หม้อเดียวกันหมด
ใช่
เอายังยังไงครับคุณเอ่อ
พื้นฐานแล้วประมาณสักยี่สิบอย่าง
โอ้โห
อ่า ยี่สิบอย่างแล้วก็ไปทำเพิ่มที่ต่างร้าน
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ไปทำเพิ่ม
แล้วเราก็เอาเอาไปไปไปเป็น
อ่าพื้นฐานพื้นฐาน
พื้นฐานไป
อ่าพื้นฐานไปแล้วก็ถ้ามันหมดหมดอะไรก็คือทำเพิ่ม
เออ ทำเพิ่มที่ร้านได้
จ้ะ ทำเพิ่มที่โน่น
อืม ค่ะแล้วแล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะเจ๊
ปีนี้ปีที่สิบ
ที่สิบอุ้ย
เพิ่งครบรอบสิบปีไป
สิบปีโอ้
ท่านสุวรรณมาด้วยวันนั้นน่ะ
โอ้เหรอ
เจ๊เขาแจกฟรีหมดเลยนะใครผ่านไปผ่านมาวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
วันนั้นน่ะเฟิร์นก็จะมาเหมือนกันแต่วันนี้ติดธุระ
อ๋อติดธุระ
อ่ามาไม่ได้
โหที่เจ๊ก็ยังใจ มียังมีใจโอ้โหสุดยอดใจบุญ
วันนั้นรู้สึกว่าจะหมดไปห้าหม้อหม้อหนึ่งก็หนึ่งร้อยจาน
ใจบุญ เอากำไรมาแจกให้ลูกค้าชิมฟรีด้วยโอ้โหสุดยอด
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งครั้ง
ปีหน้าได้เจอพวกเรา
อ่า
ปีหน้าจะมากันเยอะๆ
<laughs> อันนี้ถามเจ๊หน่อยบอส
มาให้แน่
คือนึกยังไงก่อนอื่นที่ก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ทำเกี่ยวกับร้านหรือว่าทำร้านขายค้าขายมาตลอด
จ้ะค้าขายมาตลอดค้าขายตลอด
เริ่มต้น เออ
ชอบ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 อาชีพนี้พูดง่ายๆคือรักรักอาชีพข้าวแกงรักอาชีพนี้
อืมคือ เออเราเป็นคนที่ชอบเอ่อทำอะไร
จ้ะ
อะไรแบบเนี้ย
ชอบทำกับข้าวชอบทำกับข้าว
อ่า
อ๋อสูตรดั้งเดิมของเขาเองไม่มีไม่มีลอกเลียนแบบใคร
ใช่ใช่ โลกเรียนเลย
แล้วยิ่งเดือนพฤศจิกาเนี่ยเจ๊เฟิร์นบอกได้เลยอ่ะ
เออ ทำอะไรคะ
ใครมากินข้าวอยากเจอเจ๊อ้อยไม่เคยเจอ
ทำไมคะ
อยู่วัดชอบทำบุญโอ้ไปวัดทั่ว
อ๋อ
ทอดกฐินทอดกฐิน
ดีดีเพราะว่าคนเราเนี่ยทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะทำบุญแล้วเราก็ดูมีราศีมีอะไรออร่ามันก็จะเปล่งใช่ไหมคะ
ทอดกฐิน ใช่
อยากจะถามว่าร้านเนี้ยชูโรง อะไรอาหารแบบไหนที่ว่าเด่นที่สุด
เรียนที่สุด
อืม
อ๋อก็ก็คั่วพริกกระดูกคั่วพริกกระดูกอ่อนแล้วก็มี
นี่ ว่าพริกกระดูกอ่อนเนี่ยในกระดูกอ่อน
มีไตปลาแห้งมีแกงเหลือง ค่ะค่ะ
แกงไตปลาบางทีอ่ะเราไปกินตามร้านอื่นอ่ะเราเคยเห็นแต่แกงไตปลาแบบที่เป็นน้ำแต่
ใช่ใช่
อืม
นี่ไตปลาแห้ง
อ่ามีมี
กินกับข้าวร้อนๆนะ
มีทั้งสองแบบนะแห้งก็มีน้ำก็มีจ้ะ
ใช่แล้วผักเนี่ยผักเนี่ยของเจ๊อ้อยเนี่ยถ้าเป็นก็เรียกว่าตามฤดูกาล
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูของลูกสิงนี่
ลูกชิงลูกชิง
ลูกลูกอะไร
ลูกสิงลูกสิง
ลูกสิง
ชอชิงชอชิง
สิง
ชิงหรือสิง
สิงสิง
ชอชิง
ชิงอ๋อลูกชิงลูกชิงมันเป็นยังไงขอดูหน่อยลูกชิง
จีจังสิงฉาบ
อ่าต้นก็มีนะต้นน่ะ
นี่
นะ
อ่าต้นอยู่กลางหน
มีต้นด้วย
ด้านหลังนี่นี่นี่
โอ
อันนี้อัน้นี้สดจากต้นนะเนี่ย
โอ้เอา
สดจากต้น
เอ้า
อ่า
คล้ายๆมะเขือพวงไง
อ๋อเรียกเรียกลูกชิง
สิ่งกินแล้วมันจะความมันจะเหมือนถั่วฝักยาวแต่มันจะมันกว่าเยอะ
โอ
ฝาด้ฝาดกินกับขนมจีนก็อร่อย
นี่นี่เพิ่งรู้จักนะเนี่ยลูกชิงเออ
อยากจะถามเจ๊ว่าถ้าเกิด คนที่จะมากินเนี่ย คือเจ๊มีเพจ
มีเพจ
ชื่อแล้วก็โทรเบอร์โทรศัพท์บอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าจะมาชิมร้านของเจ๊เนี่ย
อ่าเบอร์โทรอะไรมาไม่ถูกเนี่ยอยากกินกินเนี่ยโทรมาจองกับข้าวก่อนสั่งกับข้าวก่อนได้
เออให้เจ๊บอกเลยดีกว่า
เพจก็เพจนี่เลยชื่อร้านเลย ร้าน อ่าแกงใต้อุดมพร
อ๋อเพจแกงใต้อุดมพรเลย
ก้าวเข้าไปในเพจ ค่ะ
และเบอร์โทร
ถ้า ศูนย์เก้าสี่อะไรฮะ
ศูนย์เก้าสี่แล้วก็เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
แปดสี่เก้าเก้า
แปดสี่เก้าเก้า
อืม คือจะโทรมาสอบถามได้ว่าสาขาตรงนี้
ได้
อยู่ตรงไหนยังไง
ใช่
เปิดทุกสาขาทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย
ปิดเฉพาะวันที่เขาหยุด
ใช่
คือปิดเฉพาะวันที่เขาเลี้ยงฟรีไง
ยังไงก็ฝากรายการด้วยนะคะรายการร้อยเรื่องราวอะไรที่ช่วงทัวร์ทำกินจะเจอกับบอสสมบัติแล้วก็คนสวยอย่างเฟิร์นค่ะ
แล้วแล้วแล้วทางนี้ไม่สวยเหรอ
เจ๊นี่ก็สวยค่ะสวยมากด้วยแล้วก็
ณเดชน์จ้า
โอ้น้าส่งเดชเปล่า
น้าส่งเดช
อ่านะอ่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการด้วยแล้วกันนะคะทางทบห้าเจอกันทุกวันพุธบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงค่ะ
อยากดูย้อนหลังติดตามทาง YouTube พิมพ์ว่าเป็ดน้อยไทยแลนด์ภาษาไทยเจอพวกเราแน่นอนครับ
จ้าวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสด